อ๋อไม่เห็นเหรอ
ไม่ใส่เลยถอดนะ
เดี๋ยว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 
ไม่
อ๋อดูดู
ไม่
ดู ดู
โอ้
นี่
ไม่เป็นนะคะ
เสื้อ เสื้อลูกนี้ อะไรนะครับ กดใจหรอ ถ่ายไม่ถึง เอื้อมไม่ถึงน้องเอื้อมหรือยัง ไหนใครเอื้อมไม่ถึง เป็นไงบ้างครับคิดถึงกันไหม คิดถึงแค่ไหนนะ
แต่งตัวก็ดีมาก
คิดถึงนะครับ คนเกิด จ๋า อะไรไปถึงกระดาษครับ
อะไร
อ๋อเสื้อ
แฟชั่น
อ่า
เรียบร้อยเลย
สุด
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
มามามาเลยนะ
ด้วย จริงเหรอ
อะไรนะ อ่ะดิ ใช่มีกระดุมแกไปไหนเนี่ย
ไม่รู้เลยเสื้อเสื้อมีกระดุมเหรอ
ตามมาเลย ตอนเราใส่มาเรามีกระดุม หันหน้าฝั่งนี้ละเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อน
โอเค
นี่ส่งแล้วที่พันเสร็จแล้วทุกคน
ถูกมาก
กรุณาดูรองส้นรองเท้าของผมกับบอสด้วย
ครับผม
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
อ่ะขอโทษ เอาพอเถอะไม่ได้นัดกันไง
อ่า
ใช่ เอาเหนื่อยไหม โอเคโอเค เป็นอะไร เดี๋ยว
ถ้าความคิดถึงมันฆ่าคนได้จริงๆ ผมก็เป็นคนตายแล้วแหละวันนี้ เพราะผมก็คิดถึงทุกคน ผมก็คิดถึงทุกคน
ผมก็คิดถึง
โอ้ยแก้วตาดวงใจของผม คิดถึงมากเลยเหรอ คิดถึงมากกว่าจริงเหรอ ไม่เชื่อผมคิดถึงมากกว่านะ เสียงใครได้ยินได้ยินแต่เสียง อ่า วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรนะครับมันมันมาหรือยังมันมันหรือยัง อ่า คนขอกำลังใจหน่อย
อ่า
ช่วงนี้สอบใช่ไหมครับ อ่า โอ้ยโดดสอบเลยเหรอ ตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ สู้ๆครับ ถ้าช่วงนี้เหนื่อยเนี่ยก็ ดูพวกเราเป็นกำลังใจเนาะมาให้กำลังใจ
เดี๋ยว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  นั้นน่ะ
น้ำเลย
อ่า ปันปันคือพี่บอลพี่บอลพี่บอลกินฟรีใช่ไหมบอลกินฟรีแล้วแม่ด้วย
สวัสดีครับ
แม่
ชายย่างอ่า ชายย่าง ไอ้
พี่บอลเอาแบบที่สุด
ไอ้ ไอ้ ไอชิเตรุ
คือถ้าเราชอบชอบอะไรอย่างนี้
ไอชิเตรุโด เน็กซ์
ซื้อมา
อ๋อ โอ้มูมู When I say มูมู
ลองดูได้ไหม
you say มีโอเค มูมู
อ่า
มีมี มูมีมูมี มีมูมีมู
ทำอะไรกัน
มูมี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  ยอด
อ่า
จ๋า ไม่ไปตังแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ทำไม อ๋อไม่มีตังค์แล้ว ขอตังค์หน่อยเหรอ เก็บเลยนะ อ่า ไม่อยากกินเหรอพาไปกินหมูย่าง
เรากำลังคุยกับน้าเหรอ
ฮะ อ้าวโดดสอนมาหรือเปล่าวันเนี้ย
ผมจะแจกให้เลยภายในเวลาห้านาทีเพราะมีเวลาน้อยมาก
เราไปโดดแล้ว อ๋อเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปกับตันเองเครื่องบิน
ได้ เดี๋ยวเราจะเริ่มแจกกันเริ่มจากในสี ขอความอนุญาตฝากทุกคนส่งออกไปข้างหลังด้วยนะครับเราจะเราจะไม่โดนเนาะแล้วเราจะ
วันนี้ผมใส่ ผมใส่เสื้อมาผมไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางลงแบ่งไม่ได้ใช่ไหม
วันนี้วันนี้เขาตัวเข้มกัน
น่ารักมากเลย
ผมใส่เสื้อสีขาวมา อันนี้ก็เลยใส่เสื้อมา
มีห้าที่
ไม่เสื้อเสื้อมาวิน
ครับ
อะไรนะ ไม่เสื้อมาวินใช่ไหม
อ๋อใช่
หนึ่งปีตัวนี้
ตรงไหนครับ
ใส่แล้วหล่อไหมใส่แล้วหล่อไหม ใส่แล้วหล่อไหม งั้น
ตรงไหนครับ
จะให้เลย เออ
แล้วแกจะใส่อะไร
ล้อเล่นล้อเล่น นะครับเอ้ยขอโทษครับ
นะ
ไม่ใส่หรออุ้ยโอ้ด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ เจอกันนะคะเจอกัน